ณ จุดบรรจบของสองสายน้ำที่ยิ่งใหญ่ มีมหานครแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขา ที่นี่ ถนนหนทางไม่ได้เป็นเพียงเส้นตรง แต่คือเส้นสายที่พันเกี่ยว เลื้อยไต่ขึ้นไปตามความสูงชันของขุนเขา ที่นี่ รถไฟฟ้าไม่ได้วิ่งอยู่แค่บนดิน แต่กลับทะยานผ่านใจกลางตึกระฟ้า และที่นี่ อดีตกับอนาคตไม่ได้เป็นเพียงเส้นเวลา แต่คือภาพที่ซ้อนทับกันอยู่ทุกมุมเมือง นี่คือฉงชิ่ง มหานคร 3 มิติ เมืองที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของภูมิศาสตร์และสถาปัตยกรรม เป็นเมืองที่มีชีพจรเป็นของตัวเอง เต้นเร้าอยู่ในทุกแสงไฟที่สาดส่อง และทุกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ตามตรอกซอกซอย วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในหัวใจของเมืองแห่งนี้ เพื่อค้นหามนต์สะกดแห่งฉงชิ่ง ที่จะทำให้คุณลืมทุกนิยามของคำว่าเมืองที่เคยรู้จักมา ยามราตรีมาเยือน มนต์เสน่ห์บทแรกของฉงชิ่งได้เริ่มต้นขึ้นที่หงหยาต้ง โรงเตี๊ยมโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมหน้าผา ภาพของอาคารไม้สูง 11 ชั้นที่ประดับประดาด้วยโคมไฟสีแดงนับร้อยดวง ทำให้ที่นี่ดูราวกับหลุดออกมาจากฉากในภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดัง ที่นี่คือจุดบรรจบที่สมบูรณ์แบบระหว่างอดีตและปัจจุบัน ที่ซึ่งสถาปัตยกรรมแบบเตี้ยวเจี้ยวโหลอันเป็นเอกลักษณ์ ถูกปลุกให้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งด้วยร้านอาหาร ร้านน้ำชา และร้านค้ามากมาย เบื้องหลังความงดงามนี้ คือประวัติศาสตร์ของชุมชนชาวปาโบราณที่เคยอาศัยอยู่ตามหน้าผา แต่ละชั้นของหงยาต้งเปรียบเสมือนเมืองย่อมๆในแนวตั้ง ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ตั้งแต่ชั้นล่างที่คึกคักไปด้วยร้านอาหารพื้นเมือง และกลิ่นหอมฉุนของหม่าล่าสุดร้อนแรง ไปจนถึงชั้นบนที่เป็นแหล่งรวมสินค้าหัตถกรรมและของที่ระลึก การได้เดินลัดเลาะไปตามทางเดินที่สลับซับซ้อน ก็เหมือนกับการได้ผจญภัยในเขาวงกตแห่งวัฒนธรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่มนต์สะกดของหงหยาต้งไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่ภายในตัวอาคาร เมื่อมองออกไปจากระเบียง จะได้พบกับทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำเจียหลิง ที่ไหลบรรจบกับแม่น้ำแยงซี ตัดกับแสงสีจากฉงชิ่งแกรนด์เธียเตอร์และสะพานที่ทอดยาวข้ามไปอีกฝั่ง เป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของเมืองนี้ ที่ซึ่งอดีตอันรุ่งเรืองและอนาคตอันสดใส สามารถยืนอยู่เคียงข้างกันได้อย่างลงตัว จากใจกลางเมืองที่สว่างไสวเราเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติหลุมฟ้า 3 สะพานสวรรค์ มรดกโลกทางธรรมชาติที่สรรสร้างโดยกาลเวลา สะพานหินปูน 3 แห่งที่เกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลก ทอดตัวข้ามหุบเหวลึก สร้างทัศนียภาพอันน่าเกรงขาม จนทำให้ที่นี่ถูกใช้เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับฮอลลีวูดมาแล้ว การเดินลงไปสู่เบื้องล่างของหุบเขา คือการเดินทางเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ที่ซึ่งความเงียบสงบเข้าแทนที่ความวุ่นวาย ที่ใจกลางหุบเขายังเป็นที่ตั้งของโรงเตี๊ยมโบราณเทียนฝู ที่เคยเป็นจุดพักของคนเดินทางในสมัยราชวงศ์ถัง การได้ยืนอยู่ใต้เงาของสะพานสวรรค์ทำให้เราตระหนักว่ามนุษย์นั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของโลกใบนี้ และธรรมชาติคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างแท้จริง กาลเวลาได้จารึกเรื่องราวแห่งศรัทธาไว้บนหน้าผาหินที่ต้าจู หนึ่งในมรดกโลกที่สำคัญที่สุดของจีน หมู่รูปสลักหินนับหมื่นชิ้นที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา เต๋า และปรัชญาขงจื๊อ ผ่านงานศิลปะที่ละเอียดอ่อนและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณ ผลงานชิ้นเอกณที่แห่งนี้คือรูปสลักพระพุทธไสยาสน์ความยาวกว่า 31 เมตร และวงล้อแห่งชีวิตที่ถ่ายทอดคำสอนเรื่องภพภูมิต่างๆได้อย่างน่าทึ่ง ความพิเศษของผาหินแกะสลักต้าจูคือการผสมผสานหลักคำสอนทางศาสนาเข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นทำให้งานศิลปะเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่น่าเคารพบูชา แต่ยังเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่ยังคงสะกดทุกสายตามาจนถึงปัจจุบัน
เพื่อสัมผัสชีวิตชีวาของฉงชิ่งในอดีต ไม่มีที่ใดจะเหมาะไปกว่า เมืองโบราณฉือชี่โข่ว ท่าเรือสำคัญบนแม่น้ำเจียหลิงที่เคยรุ่งเรืองจากการค้าเครื่องลายครามในสมัยราชวงศ์ซ่ง ทุกย่างก้าวบนถนนหินโบราณสายนี้ คือการเดินทางผ่านกาลเวลากว่า 1,800 ปี ที่ซึ่งวิถีชีวิตดั้งเดิมยังคงมีลมหายใจ
เสียงทุบขนมถั่วตัดที่ดังเป็นจังหวะ กลิ่นหอมของชาที่ชงสดใหม่ในโรงน้ำชา และควันกรุ่นจากเตาหม่าล่าที่เผ็ดร้อน ต่างเชื้อเชิญให้เราหลงใหลไปกับบรรยากาศที่คึกคัก สองข้างทางเรียงรายไปด้วยร้านค้าที่ขายงานหัตถกรรมพื้นบ้าน หน้ากากงิ้ว และผ้าปักลวดลายงดงาม เป็นภาพสะท้อนของอดีตที่ยังคงจับต้องได้ เสน่ห์ของฉือชี่โข่วไม่ได้อยู่แค่สถาปัตยกรรมที่งดงาม แต่อยู่ที่บรรยากาศที่มีชีวิตชีวา กลิ่นหอมของชาที่ชงสดใหม่ในโรงน้ำชา กลิ่นหม่าล่าอันเป็นเอกลักษณ์ และเสียงหัวเราะของผู้คนทำให้เมืองโบราณแห่งนี้เป็นมากกว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต แต่เป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณของฉงชิ่งยังคงโลดแล่นอย่างไม่เสื่อมคลาย ใจกลางนครฉงชิ่งสมัยใหม่ ปรากฏสถาปัตยกรรมอันโอ่อ่าและสง่างาม มหาศาลาประชาคม สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาวเมือง ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางการประชุมและการแสดงที่สำคัญ แต่ยังเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมจีนยุคใหม่ ที่ผสมผสานความงามของราชวงศ์หมิงและชิง เข้ากับโครงสร้างแบบโซเวียตได้อย่างลงตัว ความยิ่งใหญ่ของมหาศาลาประชาคมและจัตุรัสด้านหน้า เป็นภาพสะท้อนถึงบทบาทของฉงชิ่ง ในฐานะเมืองที่มีความสำคัญทางการเมืองและเศรษฐกิจของจีนตะวันตก เป็นเครื่องยืนยันว่าท่ามกลางความเก่าแก่และธรรมชาติอันน่าทึ่ง ฉงชิ่งยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและสง่างาม
และแล้วการเดินทางของเราก็มาถึงบทสรุปที่งดงามที่สุด ด้วยการ ล่องเรือในแม่น้ำแยงซี แม่น้ำที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตและอารยธรรม การมองย้อนกลับไปยังเส้นขอบฟ้าของฉงชิ่งจากกลางแม่น้ำคือการได้เห็นภาพทั้งหมดของมหานครแห่งนี้ในมุมมองที่แตกต่างออกไป เป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด สายลมยามค่ำคืนที่พัดผ่านนำพาความสงบเข้ามาแทนที่เสียงจอแจของเมืองใหญ่ เหลือเพียงเสียงคลื่นกระทบเรือเบาๆ แสงไฟนีออนนับล้านดวงจากตึกระฟ้า สะพานและอาคารริมน้ำต่างพร้อมใจกันสาดส่องความงามลงบนผืนน้ำ กลายเป็นภาพสะท้อนที่พร่างพราว ราวกับทางช้างเผือกบนดิน ที่นี่บนดาดฟ้าเรือลำนี้ คือจุดที่ดีที่สุดในการชมการแสดงแสงสีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งมีเมืองทั้งเมืองเป็นเวที แสงไฟจากหงหยาต้งที่ยังคงส่องสว่าง ตึกระฟ้าที่เสียดแทงท้องฟ้า และสะพานที่ทอดยาวราวกับเส้นแสง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นภาพสุดท้ายที่น่าประทับใจ มนต์สะกดแห่งฉงชิ่งไม่ได้อยู่ที่สถานที่ใดที่หนึ่ง แต่คือการผสมผสานอย่างน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความทันสมัยที่หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และประจักษ์ชัดที่สุดในวินาทีที่เราได้ล่องอยู่กลางลำน้ำแห่งประวัติศาสตร์สายนี้ การเดินทางในฉงชิ่งสิ้นสุดลงแล้ว แต่เรื่องราวของมหานครแห่งนี้ยังคงดำเนินต่อไปในความทรงจำของเรา จากความเงียบสงบอันน่าเกรงขามของธรรมชาติ สู่เสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวานจากศรัทธาบนหินผา จากเสียงจอแจในตลาดโบราณที่ยังมีลมหายใจ สู่แสงสีแห่งอนาคตที่ส่องสว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า ฉงชิ่งได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ทุกสิ่งสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ถ้าคุณชื่นชอบการเดินทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความน่าค้นหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อร่วมออกเดินทางไปค้นหามนต์สะกดแห่งใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ